สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบเจอกันในการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ คุณครูต้นหอม นางสาว Houm Phattarida สายเลื่อนค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในรายวิชาดนตรีนะคะ ในสัปดาห์แรกกัน เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับองค์ประกอบดนตรีนะคะ องค์ประกอบดนตรีก็จะมีอยู่หลากหลายอย่างด้วยกันกว่าจะมาเป็นเพลงหนึ่งเพลงนะคะ ฉะนั้นเราก็มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับคลิปวิดีโอคลิปนี้ที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากคุณครูอนุพลแสงทองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ
พร้อมๆกันเลย พูดถึงดนตรีนะครับ องค์ประกอบดนตรีสากลนะครับ จะมีความไพเราะได้นั้นเนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งครูต้อมก็จะมาอธิบายให้เรียนได้ฟังและเข้าใจไปทีละองค์ประกอบเลยนะครับ ซึ่งครูจะเริ่มด้วยจากเสียงนะครับ แล้วก็ไปเรื่องของจังหวะ ทำนอง พื้นผิวของเสียง สีสันของเสียง คีตลักษณ์ และสุดท้ายเราจะมาเรียนในเรื่องของการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรีทั้งหมดนี้ด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มที่จังหวะหรือริทึมกันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งจังหวะเนี่ยก็จะหมายถึงการจัดเรียงของเสียงหรือความเงียบนะครับ ซึ่งจะมีความสั้นยาวแตกต่างกันออกไปนะครับ อัตราจังหวะต่างๆนั้นเนี่ยจะให้ความรู้สึกและอารมณ์เพลงที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าลีลาของจังหวะนะครับ หรือ rhythmic pattern นะครับ หมายถึงกระสวนของจังหวะ หรือเรียกง่ายๆว่ารูปแบบของจังหวะที่กำหนดขึ้นมานะครับ เพื่อใช้บรรเลงประกอบบทเพลงนะครับ เช่นครูจะยกตัวอย่างจังหวะให้เรียนฟังง่ายๆก่อนนะครับ จังหวะมาร์ช จังหวะมาร์ชนี้นะครับนักเรียนก็จะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ใช้ในการ เดินขบวน เดินพาเหรดต่างๆนะครับ การเดินแถวการซ้อมแถวต่างๆ นี้ก็จะเรียกว่าจังหวะมาร์ชนะครับ เรียกว่ารูปแบบของจังหวะนะครับ ต่อไปครับ จังหวะที่2สนุกขยับจังหวะขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเรียกว่าจังหวะชาชาชา ฟังแล้วเราพอจะนึกถึงรายการทีวีอะไรครับ <laughs> ก็จะมีหลายๆรายการนะครับที่ใช้จังหวะชาชาชาเสริมเข้าไปเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะครับ แล้วก็กระตุ้นอารมณ์ของผู้ฟังนะครับ ประมาณว่าชักชวนให้มีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ จังหวะต่อไป จังหวะแทงโก้ เราจะได้ฟังจังหวะแบบนี้บ้างนะครับ ในหนังหรือละครหรือภาพยนตร์บางเรื่องนะครับ ก็จะใช้จังหวะนี้ในเรื่องของจังหวะของการเต้นรำ ลีลาต่างๆ ก็จะใช้จังหวะนี้ก็จะรู้สึก ฮึกเหิม สนุกเร้าใจนะครับ เรามาฟังจังหวะต่อไปกันดีกว่านั่นคือจังหวะลุมบ้า ก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่สนุกไม่แพ้กันกับจังหวะแทงโก้นะครับ จังหวะต่อไปกันเลยจังหวะแซมบ้า บรรยากาศก็จะเริ่มเหมือนเราแบบนะน่าไปอยู่ชายหาดอะไรประมาณนี้เลยนะครับ จังหวะต่อไปจังหวะร็อก ก็จะเป็นจังหวะเริ่มต้นของดนตรีหลายๆแนวนะครับ สุดท้ายครับ จังหวะ Rock and Roll สนุกกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เราจะเรียกว่าลีลาจังหวะนะครับหรือเรียกว่าริทึมนั่นแหละ ซึ่งจังหวะพวกนี้นะครับก็จะเอานำไปใช้ บรรเลงประกอบบทเพลง โฆษณา ภาพยนตร์ ซีรีส์ต่างๆ หรือละครที่เรียนดูกันทุกวันนะครับ ก็จะใช้จังหวะพวกนี้แหละเสริมเข้าไปในตัวบทเพลงตัวละครนะครับเพื่อให้เพลงเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็สื่อถึงอารมณ์ผู้ดูผู้ฟังได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปหัวข้อ ทำนองนะครับหรือเรียกว่าเมโลดี้นะครับซึ่งเมโลดี้เนี่ยจะเรียกว่า เสียงสูงต่ำนะครับเสียงสั้นยาวของเครื่องดนตรีหรือไม่ก็เสียงของคนนะครับ ทำนองของดนตรีเนี่ยหรือบทเพลงเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปก็ขึ้นอยู่กับคนแต่งเพลงนะครับหรือเรียกว่าผู้ประพันธ์เพลง นะครับว่าเขาต้องการให้บทเพลง ออกมามีทำนองแบบไหน นะครับ ก็จะ ประสานไปกับ ควบคู่เสียงประสานหรือ harmony นะครับซึ่ง harmony เนี่ยก็จะหมายถึงเสียงของเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เสียงร้องเพลงของมนุษย์ที่มีระดับเสียงที่แตกต่างกันอีกนะครับเปล่งเสียงออกมาพร้อมกัน โดยเสียงที่เปล่งออกมานะครับจะต้องผสมผสานกลมกลืนกันและฟัง รู้สึกไม่ขัดหู นะครับหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า คนหนึ่งร้องอีกเสียงหนึ่งอีกคนหนึ่งจะร้องอีกเสียงหนึ่งที่ไม่เหมือนกันแล้วร้องออกมาพร้อมกันให้กลมกลืนกัน ถ้าไม่กลมกลืนกันจะเรียกว่าการร้องเพี้ยน การเล่นดนตรีเสียงเพี้ยนที่เรียน ฟังเพลงเวลามีเพื่อนฟังแล้วเรารู้สึกเอ๊ะไม่เข้ากับเพลงเลยนั่นจะเรียกว่า ความเพี้ยนของเสียง นะครับทีนี้เราจะมารู้ถึงความแตกต่างระหว่างทำนองเพลงกับเสียงประสานว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับครูจะมี เพลงสั้นๆยกตัวอย่างให้ฟังนะครับคือเพลง Jingle Bell ในรูปแบบของ เมโลดี้นะครับทำนองเพลง ของ Jingle Bell ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นโน้ตเดี่ยวๆไม่มีดนตรีอะไรเลยนะครับทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันกับ Jingle Bell ในรูปแบบของ harmony บ้างนะครับ เพลงมันก็จะเพราะขึ้น สังเกตว่าจะมีเสียงสูง เสียงต่ำลงมาผสานนะครับ ความกลมกลืนของเสียง นะครับ เช่นการประสานเสียง เสียงที่ 1 เสียงที่ 3 เสียงที่5นะครับ เล่นพร้อมกัน เสียงจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่ามันจะผสมผสานและกลมกลืนกัน ทำให้เกิดบทเพลงนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงสีสันของเสียงหรือ tone color นั่นเองนะครับ ซึ่ง tone color หรือสีสันของเสียงเนี่ยก็คือคุณสมบัติทางเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ รวมไปถึงเสียงร้องของคนด้วยนะครับ ที่มีความแตกต่างกันและเอามาบรรเลงร่วมกันนะครับ ทั้งเสียงของเครื่องดนตรีและเสียงของคนนะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดสีสันของเสียงที่แตกต่างกันออกไปอีก ตามความสูงต่ำของเสียงดนตรีนะครับ ตามลักษณะการบรรเลงนะครับ ตามลักษณะการผสมวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือการเล่นอย่างเดียวนะครับ คีตลักษณ์นะครับ หรือรูปแบบ หรือเราจะเรียกว่าสั้นๆว่าฟอร์มของเพลงนะครับ ซึ่งฟอร์มนี้หมายถึงรูปแบบของบทเพลงที่รวบรวมจังหวะเสียงทำนองพื้นผิวของเสียง และก็สีสันของเสียงทั้งหมดที่เราได้เรียนไปเมื่อตอนต้นนี้นะครับ ให้มันดำเนินไปในทิศทางเดียวกันนะครับทำให้เพลงเนี่ยมีความ สมบูรณ์มากขึ้น เป็นรูปแบบที่มีความแตกต่างกันออกไปอีก แล้วแต่ผู้แต่งเพลงอีกต่างหากหนึ่งนะครับ ทีนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องของสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบดนตรีนะครับ การสื่ออารมณ์เพลงก็หมายถึงการถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์เนื้อหาของบทเพลงนะครับ ว่าเนื้อหาของบทเพลงเนี่ยก็พูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ให้กับผู้ฟังได้รับรู้ถึงความงดงามของบทเพลง ความไพเราะของบทเพลงนั้นๆนะครับ ที่ผู้แต่งเขาต้องการนำเสนอขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเกิดการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเพลงของมนุษย์เนี่ยว่ามันจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับครูต้อมก็จะยกตัวอย่างมา2อย่างก็คือจังหวะกับอารมณ์ของบทเพลง และทำนองกับอารมณ์ของบทเพลงนะครับ เรามาดูในเรื่องของจังหวะกับอารมณ์ของบทเพลงนะครับ ก็คือ เวลาเราฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว นะครับ เราจะรู้สึกสนุกสนานไปกับมันนะครับ หรือถ้าเราได้ยินจังหวะที่มันช้าๆ เราจะรู้สึก ช้าๆ ซึมๆ นะครับ รู้สึกทำอะไรก็ สบายๆ จังหวะไม่เร่งรีบนะครับ พอมาพูดถึงทำนองกับอารมณ์ของบทเพลง ทำนองก็จะไปพูดถึงเรื่องของเนื้อหาของบทเพลงด้วย เช่น ถ้าเราฟังเพลงช้าๆ โทนเสียงมีเสียงทุ้มๆต่ำๆ เสียงลากยาวๆ นะครับ เราจะรู้สึกให้อารมณ์แบบเศร้าๆ นะครับ เหงาๆ อันนี้ก็จะเรียกว่าทำนองก็จะมีผลต่ออารมณ์ของบทเพลงกับผู้ฟังด้วยนะครับ
เด็กๆเห็นกันหรือยังคะว่า กว่าจะมาเป็นเพลงหนึ่งเพลงเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่หลากหลายมากนะคะ กว่าจะมาเป็นเพลงได้นะคะ คุณครูก็มีใบความรู้ให้เด็กๆได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ดูว่าองค์ประกอบดนตรีนั้นที่คุณครูให้ไปนะคะ สามารถนำไปประกอบกับใบงานนะคะ ที่คุณครูได้ให้ใบงานไปนะคะ ใบงานใบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตนเองให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าให้เด็กๆเลือกเพลงที่เด็กๆชอบมาหนึ่งเพลง ให้เด็กๆชอบเพลงอะไรบ้าง ก็เขียนมา ในตรงนี้นะคะ ชื่อเพลงนะคะ เขียนลงมา แล้วก็ บอกว่ามีจังหวะ มีทำนอง มีเสียง มีรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปหรือสัปดาห์ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์ถัดๆไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ